สวัสดีค่ะ ปาริดาพยากรณ์มาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยวันนี้ไม่มีกองไพ่นะ ไม่มี Pick a Deck แต่ว่า มีความคิดอยากจะทำเรื่องราวนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ มีเพื่อนๆบางท่านที่อนุญาตแล้วแหละให้ทางผู้จัดได้เอาเรื่องราวนะ มาเพื่อที่จะทำนายทายทักกันต่อไปว่าเป็นยังไง สำหรับบางคนนะคะ ที่ตอนนี้มีปัญหาหรือว่าไม่สามารถทำความเข้าใจหรือไม่เข้าใจกันจริงๆ ไม่สามารถพูดคุยหรือสร้างความสัมพันธ์ที่มันราบรื่นได้อะมันอาจจะเข้ากับเพื่อนๆก็ได้นะสำหรับแรนดอมรอบนี้นะคะ ก็เรามาดูกันว่า จากการพูดคุยหรือพบหรือสนทนากันของเมื่อคืนนี้นะ หลังจากนั้นแล้วอ่ะเขาคิดเขารู้สึกยังไงนะคะ บางคนอาจจะคุยแล้วเข้าใจกัน อ่า อันเนี้ยดี ใช่ไหม แต่บางคนคุยแล้วไม่ได้รับคำตอบ คำตอบคือความเงียบอ่ะ คือไม่สามารถที่จะเดาได้ว่า เฮ้ย ตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไงแบบไหน เรามาดูกันว่าไพ่จะบอกเราไว้ยังไงนะคะ The Hermit เข้าโหมดอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆ เงียบค่ะ เงียบมาก ถอยออกมา มาอยู่กับตัวเอง อยู่กับความคิดของตัวเองเนาะ Ten of Cups เฮ้ย แต่เขารู้สึกว่า ไม่ว่าเมื่อคืนนี้นะ เพื่อนๆจะคุยกับเขาในเรื่องอะไร ในลักษณะไหน แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามันคือการเติมเต็มอ่ะ เพื่อนๆก็ยังคือส่วนที่จะมาเติมเต็มให้เขา ให้เป็นครอบครัว ให้เป็นความรักที่สุขสมบูรณ์ มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นไพ่ ไพ่คู่ได้เลยนะ Ten of Cups อะค่ะ สิบถ้วยอะนะ อืม King of Wands เขาคิดว่ายังไงรู้ปะ เขาก็ยังคิดว่าคุณอะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นคนคนหนึ่งที่มี passion สร้างแรงดึงดูดให้กับเขาอยู่นะคะ อืม ธาตุไฟได้นะ เมษสิงห์ธนู เอ่อ ธาตุน้ำได้ค่ะ กรกฎมีนพิจิก เนาะ Hermit ราศีกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเพื่อนๆเองหรือตัวเขาเนาะ The Tower อืม ก็หลังจากที่เงียบ หลังจากความรู้สึกที่มันมีชัดเจนขึ้นมาว่าเพื่อนๆเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาเพิ่มเติม เข้ามาเสริมในชีวิตเขาแล้วเนี่ย ยังมาสร้างแรงบันดาลใจ สร้าง เอ่อ passion หรืออะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขาแล้ว เนาะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ อ่า แล้วยังไงต่ออะ The High Priestess ก็เข้าโหมดอีกนั่นแหละ สับสน วนคิด คิดมาก ทำให้มีอาการคล้ายๆอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ จากเหตุการณ์เมื่อคืนที่อาจจะไม่เข้าใจกัน เขาได้กลับมานั่งถามใจตัวเอง ส่วนลึก หรือเซนส์นั่นแหละ เออ ว่าจะยังไง แล้วยังไงต่อ Six of Wands Six of Swords นะคะ หกดาบ เออ ช้าจริงค่ะ เขาอาจจะเป็นคนช้าๆ เป็นคนคิดมาก คิดเยอะนะคะ แล้วก็การถอยออกไปเนี่ย แสดงว่าเขายังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือเขายังไม่มั่นใจในเรื่องของความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนาะ เหมือนเขายังต้องการเวลา เหมือนเขายังอยากจะค่อยๆไปช้าๆ ทีละสเต็ปนะคะ คืออาจจะค่อยๆดู ค่อยๆพัฒนา แล้วก็ใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คิงเหรียญ อืม คิงเหรียญมาขยาย สิบถ้วยนะคะ ก็จริงๆคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่น ชัดเจนนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรู้สึก จริงๆเขามั่นคงกับเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมว่าในมือเขาถือทั้งเหรียญ แล้วก็มีทั้งวานอะไม้อะ เออ เขาคิดด้วยเหตุและผลนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า เขาอาจจะยังต้องการเวลามากกว่านี้หรือเปล่าในการที่จะมาสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ก็เป็นไปได้ แต่ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดแล้วเนี่ย เขามีความหนักแน่นชัดเจนกับเพื่อนๆ อย่างแน่นอน The Lover มาขยาย King of Wands นี่ชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นแสงสว่างมาเป็น passion มีความดึงดูดซึ่งกันและกัน เขาไม่สามารถที่จะลืมเพื่อนๆได้นะ แล้วไพ่ขึ้นมาเนี่ยไม่มีไพ่อะไรที่แบบลับๆล่อๆไปทำอะไรที่มันแบบไม่โอเคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่มีกับเพื่อนๆเนี่ยมันชัดเจนแล้วมันก็สดใสจริงๆ มีพลังงานมีไฟคือถ้าคนสองคนนี้อยู่ด้วยกันไม่ธรรมดาค่ะนะคะ มันจะเป็นความรักที่ค่อนข้างมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆเลยนะ โอ้มาทั้ง King มาทั้ง Princess of Wands นะคะ อ่า โอเค ขออนุญาตขยายหน่อยนะคะ Three of Wands อ่า โอเค เพื่อนๆอาจจะเป็นคนทางไกลนะ มีปัญหาเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นไปได้นะคะ มันก็อาจจะทำให้คนสองคนไม่สามารถทำความเข้าใจกันได้ เพราะว่าเวลาการพูดคุยเนี่ย มันอาจจะเป็นในลักษณะของการสื่อสารออนไลน์แชทหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ บางทีไอการที่มันเกิดอะไรกระทันหันขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือเปล่าคุยกันคนละภาษาอยู่ไกลหรือคนใดคนหนึ่งก็มองอยู่ว่าเฮ้ยมันไกลจริงๆนะ คนนึงอยู่เนี่ยอยู่ฝั่งน้ำคนนึงอยู่ฝั่งฝั่งฟ้าอะไรแบบเนี้ยอืมแต่ถามว่าความเป็นคู่กันอะมีเพราะอะไรนะคะ เพราะมีทั้ง Ten of Cups King of Wands Princess of Wands ขึ้นมา ตอกย้ำเหลือเกินว่าเพื่อนๆสองคนนะ มีความเป็นคู่กัน มีความรัก มีความผูกพัน มีแรงบันดาลใจ มี passion มีแรงดึงดูดต่อกันจริงๆนะคะ คู่นี้นะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญในที่นี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างอาจจะเคยเป็นม่ายผ่านการแต่งงานหรือคนใดคนหนึ่งเป็นม่ายหรือเป็นคนที่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เติมเต็มแบบการใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง ต่อให้ไม่มีความรักหรือผ่านช่วงเวลาที่มันอื่นๆหรืออะไรมากันแล้วเนี่ย ตอนนี้สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่มันก็คือเก้าเหรียญนะคะ มันไม่ใช่สิบเนาะ อ่า แล้วยังไงต่อ Eight of Wands นะคะ แปดไม้ The Hangman ค่ะ จริงๆนะเขาหลังจากที่เขาปลีกวิเวกไปแล้วเนาะต้องการเวลาต้องการเวลาส่วนตัวหรืออะไรก็ช่าง ในความคิดของเขาอะเขาอยากจะสื่อสาร เขายังอยากจะพูดอยากจะสื่อสาร แต่สิ่งที่เขาทำได้คือแค่คิดยังไม่ลงมือทำนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรช้านะคะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะ คิดสับสนวนไปวนมาในตัวเอง หรือบางทีมีคำตอบแล้วนะคะ ต่อให้ห้อยหัวนะ ก็มีคำตอบแล้ว แต่ยังไม่ทำอะไร ยังไม่ได้มีการ action อะไรใน ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แต่รู้แหละ ว่า เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะสนทนากันแล้วบท จบของการสนทนานั้นน่ะ จะเป็นอย่างไร ตอนนี้นะคะ เขามีคำตอบให้ตัวเองแล้วนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่เขาคิดว่าเขามีคำตอบให้ตัวเอง เพียงแต่ยังเลือกที่จะนิ่ง คนคนนี้ยังจะนิ่งอยู่ Judgment ออกมาขยาย The Lover นะคะ บางทีเพื่อนๆอาจจะ เป็นช่วงเวลาที่ ต้องนิ่ง ต้องคิด ต่างคนต่างอยู่ใน พื้นที่ของตัวเอง แต่ไม่ช้าไม่นานนะคะ มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนาะ เพราะมันได้ถูกกำหนดถูก วางไว้แล้วแหละว่า ช่วงเวลาไหน ต้องเรียนรู้อะไร นะคะ บางทีการสนทนาบทสนทนา ในเมื่อวานหรือเมื่อคืนที่ทำให้ เพื่อนๆต้องมาดูไพ่กันแล้วเนี่ย เพื่อนๆคิดได้ไหมว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เขาสอนอะไรเรา เราได้คิดในมุมไหน และคิดได้จริงๆหรือเปล่า นะคะ Four of Swords จริงค่ะ ต่อให้อยากสื่อสาร อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากสื่อสาร ยังอยากพูดอยากคุยอยู่ แต่มันจะยังเป็นช่วงเวลาที่ยังต้องนิ่ง ต้องคิดพิจารณา เดาได้ว่าทั้งสองคนนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คนหนึ่งอาจจะยังไม่พร้อมที่จะฟัง คนหนึ่งอาจจะยังไม่พร้อมที่จะพูด ถ้ามันจำเป็นต้องนิ่งก็ต้องนิ่ง เนาะ Two of Wands นะคะ มีระยะทางมีความห่างไกล แตกต่างกัน ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ แต่ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าต่อให้ไกลกันแค่ไหนก็ช่าง เนาะ ความห่วงใยความรู้สึกมันเหมือนใกล้กันแค่นี้เห็นไหมคะ คนวันนี้หน้าไพ่นะ เหมือนถือลูกโลกอยู่ในมืออะลูกโลกอะค่ะที่มันหาแบบเขากับเราอาจจะอยู่ห่างกันแต่ความรู้สึกมันเหมือนเฮ้ยมันก็แค่อยู่แค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนใดคนหนึ่งที่คิดอยู่ว่ามันอยู่แค่นี้เองแต่บางคนก็จะคิดแบบเฮ้ยคือมันไกลมากอะคือมันเป็นปัญหาจริงๆระยะทางนะอ่ะแล้วยังไงต่อคะ Ace of Cup มันจะมีการเริ่มต้นนะคะ มอบถ้วยสวยเชียว มีการกลับมามอบความรู้สึกดีๆ และนี่คือ Ace of Cup ชัดเจน ไพ่ออกมาชัดเจนว่ามันจะมีการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ มีการปรับความเข้าใจ ใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายด้วยนะ อ่า อะไรจะเกิดขึ้น ดูตอนต่อไป โอ้โห Four of Wands เพื่อนๆค่ะ ความชัดเจนมาแล้วค่ะ ไม่ว่าเมื่อคืนนี้ สิ่งที่เพื่อนๆตัดสินใจพูดหรือ สื่ออะไรออกไปนะมันไปกระตุ้นต่อมเขานะ เขาคิดนะคะ ทำให้เขาหาคำตอบได้ด้วยแหละ เออ Ace of Wands หนึ่งไม้ก็ออกมา มันชัดเจนมากๆ มันชัดเจนมากๆ เพื่อนๆคะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะ มีการตัดสินใจ มีการทำ มีการตัดสินใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันออกมาชัดเจน มั่นคง เพราะต่างคนต่างยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างมี passion ซึ่งกันและกันอยู่ ไม่สามารถที่จะถอยออกไปจากกันได้นะคะ เขาจะมาแบบ Princess of Swords เลย มีการตัดสินใจแน่นอนนะ ฟันฉับๆ ต่อให้ไกลแค่ไหนก็จะเดินทางมาเห็นไหมคะ ว่าเนี่ยภูเขาอยู่ตรงเนี้ยรอยเท้าที่เขาที่เขาเดินมา ไกลนะ อืม แต่ถามว่าทำไหมทำ แต่ก่อนอาจจะคิด แต่ตอนนี้คือเป็นการกระทำแหละ นะคะ Nine of Wands ต่อให้มันมีความรู้สึกว่าไกลติดปัญหา มีความหนักหน่วง มีความต้องต่อสู้หรือพยายามอย่างไรก็ช่างนะ คนคนนี้จะทำนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ที่มั่นคง เพราะอะไรคือจังหวะนี้นะ อยากจะบอกว่า ปัญหาอะไรก็ไม่มี สามารถมองข้ามได้ เพราะอะไร เบสออนบนความรู้สึกล้วนๆ เพราะตัดไม่ได้ หนีไม่ได้ หนีความรู้สึกนี้ไม่ได้จริงๆ ว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ หลังจากที่พยายามถอยห่าง หรือมี อะไรก็ช่างมาวัดใจ นะคะ อ่า งั้น ขอบทสรุป หน่อยนะคะ ขอไพ่ สรุปความรักความสัมพันธ์ของ เพื่อนๆทั้งสองคนด้วยเนาะว่าเป็นยังไง แปดเหรียญนะคะ มันก็ยังจะต้องค่อยๆประคับประคองกันไป เนาะ เหมือนอาจจะต้องใช้ความพยายามแหละ ดูแล ประคบประหงม ใส่ใจกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าบางทีนะความรักที่มันมีระยะทางเข้ามามันอาจจะเปราะบางกันบ้างในบางช่วงบางเวลา แต่ถ้าเราต่างคนต่างดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน ก้าวผ่านทุกปัญหาได้ค่ะ ห้าเหรียญนะ มันอาจจะเคยอะ ทำให้กันเสียอกเสียใจกันมาก่อน หรืออะไรยังไงก็ช่าง นะคะ แต่ ความเจ็บปวดที่มันเคยเกิดขึ้น ความเสียใจที่มันเคยเกิดขึ้น นะคะ มันจะสามารถ ก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยคนสองคนที่จับมือกันน่ะ ไม่ปล่อยอ่ะ เออ ตัดสินใจแล้วว่าจะไปจะเดิน แน่นอนว่าบนเส้นทางเดินนะ ในอนาคตนะคะ มันก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้าง มีความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่อย่าลืมนะคะ วันที่เราก้าวข้ามผ่านและตัดสินใจไปแล้วว่าเราจะเลือกที่จะคบกัน เราเลือกที่จะสร้างความมั่นคง วันนั้นเราก้าวผ่านอะไรมาบ้าง นะ Two of Cups มาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรแบบไหนอย่างไรนะ สุดท้ายแล้วมันคือ ความรัก รักที่บริสุทธิ์ รักจากใจ รักโดยไม่คาดหวังด้วย มันเป็นรักแบบรักจริงๆอะค่ะ Two of Cups เนาะ รักแบบคู่ บุญคู่บารมี คู่ส่งเสริมกันและกันในทางที่ดี นะคะ The Magician ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะบอกเลยว่า มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้ นะคะ มันเหมือนเอ่อถ้าเราพยายามที่จะ เรียนรู้กันและกัน นะคะ แก้ในบางจุด สร้างในบางจุด นะ มันจะสามารถไปกันได้นะคะ ใต้ใต้กองไพ่เป็น Ace of Swords นะ แน่นอนเลย มันมีการตัดสินใจ มันมีการชัดเจน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนถูกต้องแม่นยำ <laughs> ไม่ หมายถึงว่าตัดสินใจแล้วแหละ จากคนคนหนึ่งที่เคยนิ่งมาก เข้ากลีบเลย เออ เข้ากลีบเมฆเลยอะ เออ แล้วมันก็มีอะไรพิสูจน์ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาพอสมควรนะคะ จากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ ลูกดวงที่ฝากถามมาเนาะก็เนี่ยค่ะ มันคือคำตอบจริงๆออกมาชัดเจนมากว่าไม่ว่าเมื่อคืนนี้นะ บทสนทนาจะจบลงด้วยอะไรก็ช่าง แต่ว่าไม่ช้าไม่นานนะคะ เพื่อนๆจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ชัดเจนขึ้น นะ แล้วก็มันเป็นความรักความสัมพันธ์ ที่จะทำให้คุณมีความสุขอะ แต่มันเป็นธรรมดานะคะ คนสองคนนะ เมื่อต้องมาเดินคู่กันบนเส้นทางของความรักเนี่ย มันก็จะมีปัญหาบ้าง มีอุปสรรคบ้าง แต่คุณสองคนสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ ช่วงนี้ที่มันมีปัญหาเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นก็ได้ มันคือการเรียนรู้กันและกันทั้งสองคนนะคะอ่ะเรามาดูกันว่า Romance Angel อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆ ในเหตุการณ์ครั้งนี้บ้างไหมคะ ขอสามใบก็พอ Flirt มันจะมีการกลับมา ส่งเสน่ห์ให้กันอีกนะคะ Codependency นะ มันมีการเสพติดซึ่งกันและกันอยู่ในนี้จริงๆแหละ บางคนอาจจะรู้ตัวแต่แกล้งทำไม่รู้ตัว ทำให้เขาเป็นแบบเนี้ย The Hermit The Hangman แปดดาบ รู้แต่ไม่กล้ายอมรับอะไรแบบเนี้ยค่ะ Love yourself first แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะรักตัวเองนะ Release your ex นะคะ ประสบการณ์หรืออะไรหลายๆที่มันเป็นพลังงานลบๆนะ ที่มันทำให้มันบั่นทอนจิตใจ หรือรู้สึกไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นกับเขา กับตัวเอง หรือกับความสัมพันธ์ที่มันเคยผ่านมาแล้ว ให้มันจบ นะคะ ไพ่บอกว่าลืมมันไปซะ มันถึงเวลาแล้วนะ ที่เพื่อนๆน่ะจะได้เรียนรู้ อย่างน้อยๆก็ให้โอกาสเขา ให้โอกาสเราได้มี romantic feeling ได้กลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ชื่นหวานกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ถ้ายังรักกันอยู่นะ จับมือกันไว้ไม่ปล่อยมือนะ ก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านทุกๆปัญหาได้ นะคะ ก็ทางผู้จัด ก็ ขอแสดงความดีใจให้นะในเคสนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบลักษณะแบบนี้ก็สามารถส่งเป็นเหตุการณ์หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ และเพื่อนๆอยากจะลองให้ไพ่ช่วย guideline ก็ลองส่งมาใต้คลิปได้นะ และเดี๋ยว ทางผู้จัดจะลองจัดทำให้นะคะสำหรับวันนี้นะ ปาริดาพยากรณ์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก การงาน การเงิน ใครที่ยังรอคอยอะไรก็ขอให้รอคอยด้วยการมีสติ อย่าลืมรักตัวเอง รักตัวเองให้เป็น เติมเต็มตัวเองให้เป็น และสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยจะเกิดขึ้นในไม่ช้านะคะสำหรับวันนี้ ปาริดาพยากรณ์ขออนุญาตลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ